สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 30 ตุลาคม 2565 ค่ะ ดิฉันก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่บวรราชธานีอโศกค่ะ ซึ่งณวันนี้นะคะ มีเรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือการ Big Cleaning สถานที่ต่างๆ วันนี้นะคะ เป็นที่น่ายินดีปรีดามากเลยค่ะ ที่ทีมศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบัน จากศีรษะอโศก แล้วก็ราชธานีอโศกค่ะ ได้ร่วมแรงกันนะคะ เพื่อที่จะมา5สอที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ค่ะ
กันยา62ยังจำฝังใจ น้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยน บ้านพังนาล่มต้มทำลาย
วันนี้มีความตั้งใจกันอย่างไรบ้างคะ มาจากศีรษะอโศกกันเลย
ก็เมื่อวานนี้ได้รับการประสานงานจากทางพี่โก้ค่ะพี่โก้แล้วก็พี่กี้ค่ะคือจริงๆก็เป็นทีมที่ช่วยกันทำแจก ของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมมาตั้งแต่วันที่ 28 กันยาแล้วค่ะไปก็เป็นผู้ประสานงานในทีมที่ช่วยแจกน้ำท่วมพอทีนี้ก็ได้รับข่าวจาก ฟ้าใกล้รุ่ง ที่เป็นประธานสมาคมศิษย์เก่าบอกว่าจะมีการลงพื้นที่ของศิษย์เก่าในวันที่ 5 6 ประมาณนี้นะคะยังไม่มั่นใจตารางนะคะเพราะว่าจะมีการประชุมกันวันนี้ก็เลยอยากจะให้ศิษย์เก่าศีรษะที่อยู่ในพื้นที่นะคะรวมตัวกันมาก่อนก็เราก็มองว่าเราทำงานแจกช่วยผู้ประสบภัยกันมาเนี่ย คือแจกภายนอกเนี่ยเราทำกันอย่างเต็มที่กันมาเป็นเดือนนะคะทีนี้บ้านเราเองเนี่ยราชธานีอโศกเองเนี่ยก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันดังนั้นคือก็เลยคิดว่ามันเป็นกิจกรรมดีๆที่ศิษย์เก่าจะมารวมตัวกันทำความสะอาดฟื้นฟูบ้านเราหลังน้ำท่วมค่ะก็เลยเป็นกลุ่มแรกที่เข้ามาดูพื้นที่ก่อนลงพื้นที่ก่อนว่าถ้าอีกในวันเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยที่ศิษย์เก่าจะมาเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงเราจะประสานงานยังไงเราจะลงพื้นที่หน้างานเป็นยังไงบ้างก็เลยมาก่อนค่ะในฐานะผู้ประสานงาน
เห็นพื้นที่แล้วเป็นยังไงบ้าง จะบอกศิษย์เก่ายังไงบ้าง
จริงๆก็เย็นนี้คือจะประชุมนะคะเย็นนี้จะเป็นการประชุมซูมของทางศิษย์เก่านะคะก็จริงๆคือจริงๆมาวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าระดับน้ำแต่ละวันลงเร็วขนาดไหนแต่ถ้ามาประมาณนี้แล้วเราค่อยๆไล่ทำค่อยๆไล่ทำไปเนี่ยก็จะได้ทำงานกันได้สะดวกแล้วก็จริงๆถามว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเนี่ยถามว่ามองช่วยอะไรได้มากไหมก็ช่วยได้ไม่ได้มากค่ะแต่ว่าให้กำลังใจกันแล้วก็มาเป็นผู้ประสานงานเพราะไฟก็จะช่วยในเรื่องของการซื้อของซื้ออะไรซื้อเครื่องฉีดน้ำซื้อสายยางซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่เรามาร่วมกัน ทำเพื่อถวายให้หลวงปู่ให้รู้ว่าศิษย์เก่าเราเนี่ย ก็คือไม่ทิ้งบ้าน ถ้าที่บ้านเรามีปัญหาอะไรยังไงเราก็ต้องรีบกลับมาช่วยกันทำค่ะ
ล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวในอุบล Big Cleaning Save อ อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล
ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ